ปุ่น ทางเดิน เดิน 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 เดินสบายมากชิว สวย เดิน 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 แล้วก็ เดิน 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 แล้วก็ขึ้นบันได เสร็จแล้วก็เดินชายทุ่ง ว้าว ไป หนึ่ง สอง สาม ชายทุ่งมาเลยจ้ะ โอ้โห ทุ่งนาประมาณนี้ ตุ้ม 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 ขณะนี้ เวลา หกนาฬิกา มีดอกเบญจมาศ ดอกคัตเตอร์เป็นสวนเลยจ้า โอ้ สวยงามมากเลย มีเสียงจิ้งหรีดนิดนึง ตรงนี้ก็มีดอกชบา แล้วก็ดอกอะไรไม่รู้สีเหลือง สวยมาก โอ้ วันนี้ไม่มีคนเลยนะจ๊ะ มาเที่ยวตอน คนไม่มา อีกสองวันคนเต็ม ชัวร์ บึ อืม แบบสันโดษจริงๆ สวยงามสุดๆ ไปเลย โอ้โห ทุ่งดอกคัตเตอร์ตรงนี้สวยมาก อืม อ่า ต่อไปเราจะไปเขานะ ยังไม่ถึงเขาเลย เรารอเขาอยู่ ตรงนี้ อืม อืม เอาสุด ที่ ทุ่งดอกคัตเตอร์ดีกว่านี่ ตรงนี้นะคะ สวยมาก ได้มองแล้วก็สบายตา ชื่นใจ มีความสุขว้าว